การสื่อสารถือเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญยิ่งในปัจจุบัน เพราะทุกวันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า การสื่อสารได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะทั้งทางตรงหรือทางอ้อม และจะตั้งใจหรือรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม การสื่อสารได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ขาดไม่ได้ไปเสียแล้ว การสื่อสารจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่การติดต่อสื่อสารอีกต่อไป แต่การสื่อสารกลับกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงอิทธิพลยิ่งที่สามารถผลักดันและเปลี่ยนแปลงได้ทั้งระบบเศรษฐกิจและสังคม ตลอดจนวัฒนธรรม การศึกษา และการเมืองการปกครองได้เลยทีเดียว ซึ่งกับประเทศไทยที่นับวันการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นทั้งในรูปแบบของกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ กิจการโทรคมนาคมก็ตาม เห็นได้ชัดว่าเกิดการแข่งขันในด้านของการให้บริการสูงขึ้น มีการนำเทคโนโลยีการสื่อสารสมัยใหม่เข้ามาใช้ ในขณะที่ผู้บริโภคก็มีโอกาสในการเข้าถึง และมีตัวเลือกในการบริโภคและเลือกใช้บริการมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตาม ในขณะที่การแข่งขันระหว่างผู้ให้บริการในกิจการต่างๆ ดูแล้วเหมือนจะทวีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ที่ผ่านมากลับยังไม่มีองค์กรใดที่มีอำนาจในการกำกับดูแลทั้งกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม ซึ่งถือเป็นสามกิจการสื่อสารหลักของชาติอย่างเต็มตัว จึงเป็นผลทำให้ขาดผู้ซึ่งเข้ามาวางกฎเกณฑ์ และควบคุมทิศทางอย่างชัดเจน เกิดการผูกขาด ซึ่งไม่เอื้อให้เกิดการแข่งขันในการพัฒนาการให้บริการแก่ประชาชนผู้บริโภค และใช้บริการอย่างแท้จริง ตลอดจนขาดการดูแลสิทธิของผู้บริโภค และประชาชนทุกคนอย่างเท่าที่ควร เมื่อเป็นเช่นนั้น ในยุคพัฒนาการของเทคโนโลยีการสื่อสารที่ก้าวเข้าสู่ยุคหลอมรวมของกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม จึงจำเป็นต้องมีระบบการกำกับดูแลที่มีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดการแข่งขันระหว่างผู้ประกอบการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติ และประชาชนทุกคนอย่างแท้จริง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สี่สิบเจ็ด จึงได้บัญญัติเอาไว้ว่า คลื่นความถี่ที่ใช้ในการส่งวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และโทรคมนาคม เป็นทรัพยากรสื่อสารของชาติ เพื่อประโยชน์สาธารณะ ให้มีองค์กรของรัฐที่เป็นอิสระองค์กรหนึ่ง ทำหน้าที่จัดสรรคลื่นความถี่ตามวรรคหนึ่ง และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม ทั้งนี้ตามที่กฎหมายบัญญัติ และเป็นที่มาของการประกาศใช้ พระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จึงเป็นสาเหตุให้ต้องมีองค์กรอิสระที่เข้ามากำกับดูแล เพื่อให้เกิดการแข่งขันอย่างเสรีและเป็นธรรม และจัดสรรทรัพยากรคลื่นความถี่ในการส่งวิทยุกระจายเสียง วิทยุโทรทัศน์ และโทรคมนาคมทั้งหมด เพื่อประโยชน์สาธารณะเป็นสำคัญ โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดที่ประชาชนทั้งในระดับชาติและท้องถิ่นจะได้รับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษา วัฒนธรรม ความมั่นคงของรัฐ รวมถึงประโยชน์สาธารณะอื่นๆ ซึ่งประชาชนสามารถมีส่วนร่วมในการดำเนินการสื่อสารมวลชนสาธารณะได้ อันเป็นจุดกำเนิดของคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่กิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมของประเทศไทย จะมีคณะกรรมการกำกับดูแลอย่างเต็มรูปแบบ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช ประกอบไปด้วยคณะกรรมการจำนวน สิบเอ็ด คน ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญ และผู้ทรงคุณวุฒิจากสาขาต่างๆ ที่ได้รับการยอมรับในสังคม ผ่านการสรรหาและคัดเลือกมาอย่างเข้มข้น ก่อนที่วุฒิสภาจะมีมติเลือกภายในกรอบเวลาที่กฎหมายกำหนด จนได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งขึ้น ในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยังผลให้ประเทศไทยมีคณะกรรมการ กสทช ทั้ง สิบเอ็ด ท่าน เข้ามาทำหน้าที่กำกับดูแลกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมของชาติ ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ และเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการปฏิบัติภารกิจ กฎหมายได้กำหนดให้ กสทช มีคณะกรรมการย่อยสองคณะคือ คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ หรือ กสท ปฏิบัติภารกิจในส่วนเกี่ยวกับการกำกับดูแลกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ และคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม หรือ กทค ปฏิบัติภารกิจในส่วนเกี่ยวกับการดูแลกิจการโทรคมนาคม อย่างไรก็ตาม การกำหนดนโยบายและตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญ ยังต้องเป็นการตัดสินใจร่วมกันของคณะกรรมการ กสทช ทั้ง สิบเอ็ด คน โดยมีสำนักงาน กสทช เป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบงานธุรการและการปฏิบัติงาน ซึ่งมีเลขาธิการ กสทช เป็นผู้ดูแล ในการสนับสนุนการขับเคลื่อนภารกิจต่างๆของ กสทช จากทั้งสำนักงาน กสทช ส่วนกลาง และสำนักงาน กสทช เขตต่างๆ ที่พร้อมปฏิบัติหน้าที่อยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ และในวันนี้ กสทช พร้อมแล้ว ที่จะทำหน้าที่อย่างดีที่สุดในการกำกับดูแลทั้งกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมของประเทศไทยให้มีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับอารยประเทศ มีการจัดสรรคลื่นความถี่อันเป็นทรัพยากรของชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามหลักมาตรฐานสากล ส่งเสริมให้เกิดการแข่งขันเสรีอย่างเป็นธรรมในกิจการสื่อสารของไทย พร้อมทั้งคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของผู้บริโภค รวมทั้งจัดให้มีโทรคมนาคมพื้นฐานอย่างทั่วถึงและบริการเพื่อสังคม เพื่อให้ระบบการสื่อสารของประเทศไทยต่อจากนี้ สามารถพัฒนาไปอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ให้คนไทยทุกคนไม่ว่าจะเป็นใคร หรืออยู่ที่แห่งหนใดก็ตาม ได้รับประโยชน์จากการสื่อสารเพื่อพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของตน ได้อย่างเท่าเทียมกัน และทำให้การสื่อสารทั้งกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคม สามารถนำไปใช้ได้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติและประชาชนทุกคนอย่างแท้จริง